รายการนี้เหมาะสำหรับใครก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคุณอาจจะไม่ได้อะไรเลย ไม่เชื่อก็ลองดูสิวะ เฮ้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ MY SPACE รายการที่จะแชร์ทุกสิ่งที่เรารู้ แม้ว่าคุณอาจจะรู้แล้วก็ตาม แล้วจะดูทำไมวะ ให้ภาพและเสียงโดยผม มิสเตอร์ Spaceman สำหรับ อี พี นี้จะเป็น อี พี แรกนะครับ ครั้งแรกมันก็จะเสียวๆหน่อย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะฮะ สำหรับ อี พี แรกนะฮะ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ tax หรือภาษีที่พวกเรารักนั่นเอง ปลายปีแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่แสนจะเศร้านิดๆที่พวกเราคนทำงานจะต้องเตรียมยื่นภาษีกัน แต่อย่าเศร้าไปเลยฮะ ภาษีของพวกเราที่เสียไปก็กลับมาพัฒนาประเทศของเราให้ดียิ่งขึ้น ดีจริง แต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องเสียภาษีไปซะทีเดียว หลายคนรู้และก็มีอีกหลายคนไม่รู้ว่าเราสามารถลดหย่อนภาษีได้จริงๆ บางคนแทบจะได้ภาษีคืนกลับมามากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ อยากรู้ใช่ไหมว่าทำยังไง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าทุกคนที่มีรายได้ทุกคนจะต้องยื่นภาษี ต่อให้รายได้ของคุณจะน้อย หรืออยู่ในจุดที่ไม่ต้องเสียภาษีก็ต้องยื่นนะ ยกเว้นคนที่มีรายรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนไม่ต้องยื่น และสำหรับคนที่ไม่ต้องเสียภาษีล่ะ ก็คือคนที่มีรายรับต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป แต่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือน ยินดีด้วย คุณไม่ต้องเสียภาษีเย้ แต่ยังไงก็ต้องยื่นภาษีนะจ๊ะ ในทุกๆปีกรมสรรพากรจะกำหนดให้คนทำงานทุกคนจะต้องยื่นภาษีของปีได้ไม่เกินทุกเดือนมีนาคมของปีถัดไปนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ภาษีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะต้องยื่นให้เรียบร้อยภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และสามารถยื่นภาษีได้ทั้งหมด สาม ช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งก็คือเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะฮะ สอง ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า อาร์ ดี Smart Tax นะฮะ แล้วก็ สาม ยื่นได้ด้วยตัวเองที่สำนักงานสรรพากร แต่เราขอแนะนำนะฮะ ทำผ่านออนไลน์จะดีกว่านะฮะ สะดวกมาก และในส่วนนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงขั้นตอนการลดหย่อนภาษี โดยที่ผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆนะครับ เป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะฮะ การลดหย่อนแบบปกติคืออะไรนะฮะ ก็คือการลดหย่อนโดยใช้สิทธิ์ค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ สูงสุดนะฮะ หกหมื่น บาทต่อคนต่อปีเหมาไปเลยนะครับ ได้ทุกคนนะครับ ส่วนต่อมานะฮะ สำหรับใครที่มีคุณพ่อคุณแม่อายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ สามารถนำท่านมาลดหย่อนภาษีได้นะครับ คนละ สามหมื่น บาทต่อคนต่อปี แต่นะฮะ จะต้องเลือกเอานะครับว่าจะใช้คุณพ่อหรือคุณแม่จะไม่สามารถนำทั้งคู่มาลดหย่อนภาษีพร้อมกันได้นะครับ และส่วนต่อมานะครับ เงินประกันสังคมนะครับที่เราเสียกันทุกเดือนเนี่ยนอกเหนือจากสิทธิ์อื่นๆแล้วเรายังนำมาลดหย่อนภาษีได้อีกนะครับ สูงสุดนะครับ ปีละ เก้าพัน บาทต่อคนต่อปี และก็ส่วนสุดท้ายนะฮะใครที่มีคู่สมรสนะครับและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถนำคู่สมรสของท่านเนี่ยมาลดหย่อนภาษีได้นะครับสูงสุดนะครับเหมาไปเลย หกหมื่น บาทต่อคนต่อปีเช่นกันแต่มีข้อแม้เช่นกันฮะคู่สมรสของคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่มีรายได้นะฮะถ้ามีรายได้หมดสิทธิ์ครับผม และส่วนที่สองที่เราจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือการลดหย่อนเพิ่มเติมโดยเราจะอัปเดตข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้มาให้นะครับจะมีทั้งหมด สาม อย่างนะครับอย่างแรกนะฮะเบี้ยประกันสุขภาพตนเองนะครับสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับและเมื่อรวมกับเบี้ยประกันชีวิตทั่วไปหรือเงินฝากแบบมีประกันชีวิตนะครับจะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับต่อให้คุณทำเป็น สิบ ล้านร้อยล้านนะครับก็นำมาลดหย่อนได้แค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่สองนะครับกองทุนรวมเพื่อการออม ssf และกองทุนรวมเพื่อการออมพิเศษ ssfx โอ้ยอะไรกันวะ ssf กับ ssfx นะฮะก็คือสามารถนำลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เสียภาษีนะครับและต้องไม่เกิน สองแสน บาทนะครับโดยเงื่อนไขนะครับต้องถือทั้งหมด สิบ ปีนะครับนับจากวันที่ซื้อย้ำนะครับต้องถือให้ครบ สิบ ปีนะฮะสำหรับเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมนะครับสอบถามกับผู้ให้บริการกองทุนของคุณได้เลยนะครับเพราะถามผมผมไม่รู้ฮะและส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่สามอันนี้โอ้โหต้องขอบคุณท่านนายกนะครับกับโครงการช็อปดีมีคืนนะฮะค่าซื้อสินค้าหรือบริการในประเทศนะครับใช้เป็นค่าลดหย่อนได้ตามจริงเลยนะฮะสูงสุด สามหมื่น บาทไม่ว่าจะเป็นค่า
ยาสระผมค่าน้ำยาล้างจานค่านู่นค่านี่ค่านั่น
ที่ซื้อในห้างนะครับสามารถนำมาลดหย่อนได้เลยนะฮะโดยคุณจะต้องซื้ออยู่ในช่วงของ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับและอย่าลืมขอเอกสารการลดหย่อนภาษีจากร้านค้าที่คุณซื้อด้วยนะฮะเพื่อนำมาลดหย่อนได้นะครับต้องบอกว่าอันนี้คือการลดหย่อนเพิ่มเติมที่เกิดขึ้นในปีนี้นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ อี พี แรกนะครับที่เราพูดเกี่ยวกับ tax หรือเรื่องของภาษีนั่นเองนะฮะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่รู้นะครับเมื่อดู อี พี นี้จบแล้วเนี่ยแน่นอนฮะคุณจะวางแผนการเสียภาษีของคุณได้อย่างดีนะครับเพราะภาษีนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญคุณจะเสียน้อยเสียเยอะขึ้นอยู่กับคุณครับ และวันนี้นะครับรายการ MY SPACE ของเราก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้านะฮะเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นติดตามรอได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม มิสเตอร์ Spaceman กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
You.
ใครที่ยังไม่กด subscribe กดตรงนี้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ